MADAM DOUBLE S PLUS แบรนด์น้องใหม่มาแรงคว้ารางวัล Best Success Quality Product Top Beauty Award 2021 เดินหน้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์ผู้บริโภคคนรุ่นใหม่ ยังคงเดินหน้ามอบรางวัลกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ให้กับเหล่าบรรดานักธุรกิจ CEO ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจกันค่ะสำหรับงานมอบรางวัล Best Success Quality Product Top Beauty Award 2021 รางวัลเพื่อธุรกิจผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงามค่ะ และอีกหนึ่ง CEO สาวรุ่นใหม่ไฟแรงที่ประสบความสำเร็จในการทำแบรนด์ด้วยตัวเองค่ะ ด้วยวัยเพียง 22 ปีค่ะ คุณอาทิตยาพานิชค่ะ CEO แบรนด์ MADAM DOUBLE S PLUS ค่ะ ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ โดยเจ้าตัวเปิดเผยความรู้สึกให้ฟังค่ะว่ารู้สึกภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับ โดยตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา แม้จะเป็นแบรนด์น้องใหม่ค่ะ แต่ก็ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสำหรับ MADAM DOUBLE S PLUS ค่ะ เป็นสมุนไพรควบคุมน้ำหนักค่ะ ที่เห็นผลและได้รับกระแสตอบรับจากผู้บริโภคค่อนข้างดี โดยจะยังคงพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องน้ำอาทิตยาพานิชนะคะ อายุ 22 ปีค่ะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์มาดามค่ะ วันนี้มารับรางวัลเป็นรางวัลที่เราภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าเราพัฒนาสินค้ามาตลอด 1 ปีเต็ม ก็ทำให้แบบสินค้าของเราเนี่ยทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าของเราปลอดภัยทานไปไม่เป็นอันตรายแน่นอนค่ะอ๋อสินค้าของเราเป็นสมุนไพรควบคุมน้ำหนักค่ะทานแล้วไม่เป็นอันตรายต่อคนทานค่ะ แล้วก็ลูกค้าส่วนมากเนี่ยกินแล้วเห็นผลแล้วก็บอกต่อเยอะมากค่ะทำให้สินค้าของเราเติบโตได้ภายใน1ปีค่ะ ส่วนมากจะเป็นสมุนไพรส้มแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ค่อนข้างประทับใจค่ะ แต่ว่าเราก็จะพัฒนาสินค้าของเราไปอีกเรื่อยๆเลยค่ะ ยังต้องอยู่ในวงการนี้อีกหลายปีค่ะ รู้สึกภูมิใจค่ะหนูคือคนที่เริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะ เป็นเด็กที่แบบแต่ก่อนคือขายผักช่วยปู่ช่วยย่าค่ะ ก็มีทุกวันนี้ก็ภูมิใจมาก มีค่ะปีหน้ามีเพิ่มอีกแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ ซีเรียสกับการที่ปล่อยของถึงลูกค้า ลูกค้าทานแล้วต้องประทับใจต้องเห็นผล แล้วก็ลูกค้าจะ support เราในสินค้าต่อไปแน่นอนค่ะ มีตัวแทนจำหน่ายค่ะ แล้วเราก็คอย support ตัวแทนตลอดค่ะ ก็คือเราเคยเป็นตัวแทนมาก่อน เราจะรู้ว่าตัวแทนต้องการอะไร และเราต้องพัฒนาตัวเองยังไงค่ะค่ะสามารถติดต่อได้ที่สินค้า search ชื่อเลยนะคะ MADAM DOUBLE S PLUS สามารถได้ในทุกช่องทางเลยค่ะของแต่ส่วนตัวของบริษัทก็คือ Line @madamnn ค่ะ